สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารของแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และนนกุลชานนท์ สันตินธรกุล มาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่ามีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้เห็นกันต่อเนื่องสำหรับนนกุลชานนท์ สันตินธรกุล และแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ที่ล่าสุดแอฟทักษอรหอบดอกไม้ไปร่วมยินดีกับธุรกิจใหม่ของนนกุล มีโมเมนต์สัมภาษณ์คู่กันครั้งแรก ในฐานะคนรู้ใจ และนนกุลก็ดูแลแอฟเป็นอย่างดี ช่วยถือกระเป๋า และเอาพัดลมมาเป่าให้ เพราะกลัวว่าสาวแอฟจะร้อนนั่นเองค่ะ และสำหรับวันนี้เราจะพาไปรับชมบทสัมภาษณ์ของนนกุล ที่ได้เป็นแขกรับเชิญคนพิเศษในรายการ Club Friday Show เป็นบางช่วงบางตอนที่นนกุลให้สัมภาษณ์ นนกุลเล่าโมเมนต์ พาแอฟทักษอรเข้าบ้านเจอครอบครัวครั้งแรก โดยนนกุลก็ได้เล่าว่า คือมีวันหนึ่งตลกมากครับ ปกติบ้านผมก็รกตามประสาอยู่แล้ว วันนั้นเหมือนจะไหว้ไทยสวยเอี๊ยะ แล้วผมก็ชวนพี่เขามาไหว้ด้วยกัน ปกติพี่เขาก็ไหว้อยู่แล้ว พี่เขาก็บอกว่าไปไหว้ด้วยได้ไหม พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวพี่เขาเข้ามาหานะ เท่านั้นแหละ เป็นวันที่บ้านของผมสะอาดกริบเลย ผมยังตกใจเลย เพราะผมไม่รู้ ผมเดินเข้าไปที่บ้านของที่รกๆอยู่หายไปหมดเลย และนี่ก็เป็นโมเมนต์ที่หนุ่มนนกุลพาแอฟทักษอรเข้าบ้านเป็นครั้งแรก ก็คือของที่รกๆอยู่ของนนกุล แม่แอฟก็เก็บให้สักเกลี้ยงเลยนั่นเองนะคะ และเมื่อถามว่าเคยเห็นแอฟให้สัมภาษณ์กับสารพัดคอมเมนต์ เช่น เป็นผู้หญิงในวัยนี้แล้ว หรือแม้กระทั่งว่าผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว เอาจริงๆก็เป็นชุดความคิดที่ค่อนข้างเก่านะ เพราะยุคนี้สมัยนี้แล้ว ในคนสองคนคุยถึงเรื่องนี้กันบ้างไหม นนกุลคิดยังไงบ้างกับเรื่องนี้ นนกุลบอกว่าไม่เลยครับ ยิ่งส่วนตัวถ้าผมแคร์เรื่องแบบนั้น ผมคงไม่คุยกับพี่เขาตั้งแต่แรก เราไม่สนใจเรื่องแบบนี้อยู่แล้วครับ ส่วนพี่เขาสนใจไหม ผมว่าสำหรับพี่เขา ถ้าคนรอบตัวพี่เขาโอเค ผมว่าสิ่งเหล่านี้มันก็โอเคครับ และเมื่อถามว่ามีการตกลงกันไหม ว่าจะเปิดตัวแล้วนะ ถ้าคนถาม ฉันพร้อมตอบแล้วนะ หรืออย่าเพิ่งเลย ชะลอก่อน มีข้อแม้อะไรเกิดขึ้นในวันนั้นบ้างไหม นนกุลบอกว่าจริงๆตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะปิดอะไร พอมีเรื่องงานของคุณพ่อพี่เขา ผมก็รู้สึกอย่าเพิ่งดีกว่า จริงๆเราก็คุยกัน รอให้งานคุณพ่อพี่เขาผ่านไปก่อนสักระยะหนึ่ง ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าตอนที่เปิดออกมาว่าจีบอยู่ สุดท้ายมันจะมีคอมเมนต์แย่ๆอยู่ดี ซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมรู้สึกว่ามันก็เกิดขึ้นอยู่ดี ต่อให้สิ่งที่เราพูดออกไป มันจะชัดเจนแค่ไหนก็ตาม จะดีแค่ไหนก็ตาม ผมไม่อยากให้มันมีคอมเมนต์แย่ๆ ไปกระทบจิตใจพี่เขาในช่วงเซนซิทีฟเหล่านั้น และเมื่อถามว่ามีกติกาการอยู่ร่วมกันในความรักของเราบ้างไหม นนกุลบอกว่าถ้าเอาที่ชัดเจนที่สุดตอนนี้ ถ้าไม่เหนื่อยจนเกินไปจนสลบคาเตียง อย่างน้อยขอให้ได้คุยกันก่อนนอนวันละหนึ่งครั้ง และถ้าเกิดมีเรื่องที่นอย หรือทะเลาะหรืองอนอะไรกันก็ตาม ขอให้ได้คุยกัน อย่าเพิ่งไปนอน เวลาคนเราเริ่มรู้สึกไม่ดี เริ่มทะเลาะแล้ว ไม่พูด แล้วปล่อยให้ข้ามวัน แล้วบางทีลืม เพราะฉะนั้นคุยทีละประเด็น ทีละวันให้เคลียร์ตั้งแต่ต้นจนจบดีกว่า แล้วเมื่อถามว่าแอฟเขารู้สึกอย่างนั้นหรือเปล่า ต้องคุยกันคืนนี้ หรือเดี๋ยวก่อนก็ได้ นนกุลบอกว่าก็อาจจะมีบ้างครับ ที่พี่เขารู้สึกว่าอยากให้เย็นลงก่อน แล้วค่อยคุยกัน แต่สำหรับผมมองว่าเราสองคนมีวุฒิภาวะพอ และนี่ก็เป็นเพียงบทสัมภาษณ์บางส่วนของนนกุลเท่านั้นนะคะ เรียกได้ว่านนกุลทัศนคติดีมากๆเลยทีเดียว มีความเป็นผู้ใหญ่มาก สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ